สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Game Zone Channel นะครับ วันนี้จะมา เอ่อ เล่นแมป forsaken นะครับผม แล้วผมจะมาบอกสกิลและการใช้งานของตัวใหม่อย่าง noli นะครับ เป็นไงไปดูกัน แล้วก็มีแมปใหม่เข้ามาเยอะด้วยนะครับผม นี่ผมกำลังต่อกร noli อยู่ ผมว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะใช้มันเลยนะ อืม แล้วก็ในที่สุด forsaken ก็อัปเดตสักทีนะครับผม โดยนำฆาตกรอย่าง noli มา noli นี่เป็นหนึ่งในห้าฆาตกรของ forsaken นะครับผม จากข้อมูลที่ผมหามาได้ของประวัติประวัติของเจ้า noli ตัวนี้นะครับผม noli เป็นหนึ่งในฆาตกรใน forsaken ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าแรงจูงใจของ noli ในการสังหารผู้รอดชีวิตคืออะไร แต่จากไฟล์เสียงหนึ่งของเขา มีแนวโน้มว่าดาวแห่งความว่างเปล่ากำลังควบคุมเขาอยู่ noli มีพื้นฐานมาจากตำนาน Roblox ในชื่อเดียวกันซึ่งมักถูกกล่าวถึงว่าเป็นหนึ่งในตำนานเมืองแรกๆบนแพลตฟอร์ม Roblox noli ได้รับการบันทึกครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช สองพันสิบ ในรูปแบบของโพสต์ผู้ใช้ที่ชื่อว่า ยาริ ยูนิเวอร์ซิตี้ ที่พูดถึงบัญชีที่ถูกกล่าวหาว่าชื่อ noli และเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้น บัญชีดังกล่าวถูกลบในภายหลัง ซึ่งคาดว่าเป็นของ Roblox noli ได้กลายเป็นตำนาน Roblox ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด โดยมีการตีความและทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับตัวละครนี้ ไม่ว่าจะเป็นแฮกเกอร์ บั๊ก หรือผี และ noli ถูกมองเห็นโดยใบหน้าครึ่งขวาของเขา เป็นหน้ากากโศกนาฏกรรมสีขาวแกะสลัก มีรอยหมุนวนสีม่วงบนแก้ม ดวงตาและปากของเขาเหมือนจะเรืองแสง ซึ่งดูเหมือนเปล่งแสงสีขาวจางๆออกมา ครึ่งซ้ายใบหน้าเป็นกะโหลกสีม่วงประหลาดๆ ที่มีฟันขบแน่นอยู่ใต้เบ้าตาที่ว่างเปล่า บนศีรษะมีมงกุฎเหล็กทรงราชาคมกริบ พร้อมหน้ากากละครขนาดเล็กสองอันวางอยู่ตรงกลางมงกุฎ ซึ่งสลับไปมาระหว่างแนวตลกและโศกนาฏกรรม นอกจากนี้มีอัญมณีรูปดาวแห่งความว่างเปล่าอยู่บนมงกุฎ ในมือขวาของเขาถือดาวแห่งความว่างเปล่าสีขาวที่ส่องแสง ครั้งหนึ่ง ร่างกายของเขาเป็นชุดสีม่วง ซึ่งอาจหมายถึงชุดที่เขาเคยสวมใส่ เมื่อครั้งที่เขาออกอาละวาดร่วมกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด
君の虜になってしまえばきっと。
ซึ่งอีกครั้งหนึ่งเป็นสีม่วงเนื้อ ในด้านสีม่วงมีเลขศูนย์ เลขฐานสองสีม่วงแผ่ออกจากร่างกายของเขา คล้ายกับจอห์นโด แล้วก็อันนี้เป็นประวัติของ noli นะครับผม หนึ่งในฆาตกรของ forsaken นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับที่ผมหามาได้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรูปแบบการเล่นนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง noli เป็นนักฆ่าแนว Ambush และ Trickster นะครับผม การโจมตีหลักของเขามี hitbox เดียวกับเจสัน จอห์นโด และ วัน เอ็กซ์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม ที่มี hitbox เดียวกับเจสัน จอห์นโด และ วัน เอ็กซ์ นะครับ เพราะว่ามันตีได้ไกล แต่น่าเสียดายนะครับว่าคูคิดเป็นตัวเดียวที่ตีสั้นที่สุดแล้ว แต่ได้ข้อดีคือมันตีเร็วนะครับ ตีเร็วกว่าใครเขาอีก ก็อาวุธหลักของเขาของไอ้เจ้า noli เนี่ยประกอบด้วยความสามารถด้านการเคลื่อนที่สองแบบนะครับ มีความสามารถระยะไกลหนึ่งแบบทำให้สามารถไล่ตามและสร้างความประหลาดให้กับผู้รอดชีวิตได้ เอ่อภาพหลอนของเขาช่วยสร้างความสับสนให้กับผู้รอดชีวิตนะครับ และขัดขวางตอนเราปั่นไฟนะครับ ถ้ามันแบบวาร์ปมา มันวาร์ปสามารถวาร์ปแบบไปเครื่องปั่นไฟได้ เราก็กดเลือกนะครับว่าจะวาร์ปไปเครื่องไหน แล้วมันจะมีรูปไอ้หน้ากากหลอนๆมาปั่นประสาทเรานะครับ เพื่อแบบให้สับสนอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะระแวงไปเอง ถ้าเรา ถ้ามันมีเอรูปหน้ากากขึ้นนั้นขึ้นมานะ เอาละครับ ใครชอบการอธิบายเล่าประวัติของเจ้า noli ตัวนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ